ข้อหาการกลายเป็นหนึ่งกอหนึ่งกอหนึ่งกอหมดแล้วนะครับนี่ เราไม่ได้เราสมัยก่อนเราปลูกทีไงติดกันเลย นะครับ นี่ดูดิครับนี่มันกลายเป็นกอเดียวกันหมดแล้วอ่ะ แล้วถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เนี่ย ตอนนี้ลุงก็ขาย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามาอยู่ที่ หลังบ้านของลุงนะครับ อยู่กับกอไผ่ยักษ์ครับ มาดูนะครับ เราจะมาดูกอไผ่ยักษ์นะครับ ไผ่ยักษ์นี่ลุงปลูกไว้สมัยโบราณเมื่อ10 ปีที่แล้ว อันนี้ประมาณ10 ปีบวกๆนะครับ เราปลูกไว้นี่หนึ่งกอดูมือลุงนะนี่หนึ่งกอ นี่สองกอ ปัจจุบันนี้มันลามก็หาการกลายเป็นกอเดียวกันไปแล้วครับ เราปลูกห่างแค่ไหนสมัยก่อนปลูกห่างเม็ดครึ่ง เพื่อเราจะตอนกิ่ง มาเราไม่ได้ต่อแล้วครับนี่นี่หมดนี่นะครับข้อหาการกลายเป็นหนึ่งกอหนึ่งกอหนึ่งกอหมดแล้วนะครับนี่ เราไม่ได้เราสมัยก่อนเราปลูกทีไงติดกันเลย นะครับ นี่ดูดิครับนี่มันกลายเป็นกอเดียวกันหมดแล้วอ่ะ แล้วถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เนี่ย ตอนนี้ลุงก็ขายไอ้ทำคาโดมัตสึไปทั้งหลายรอบแล้วนี่เขาตัดไปทำคาโดมัตสึนี่200 บาทคาโดมัตสึนี่คืออะไรเขาไปทำเกี่ยวกับ เขาเรียกเหมือนกระเช้าของขวัญสำหรับคนญี่ปุ่นลำที่เขาเอาเนี่ยก็รุ่นนี้ครับนี่เขาตัดไปเนี่ยนะครับ เราไปดูการตัดหน่อมา มาดูครับ เราก็จะตัดโซนที่อยู่บ้านคนก่อน โคนเลย เอาไปซีหน่อไป กินกันอร่อยเลยเนี่ย
โดน อันนี้ได้ไหม
ถ่ายภาพนิ่งด้วยนั่นแหละ ถ้าพี่ตามันตัดอยู่เอาไปลงคลิป อร่อยที่เป่งเลยล่ะเองติดใจเลยกินหมดหม้อก็มาเอาใหม่ สักสองรอบแล้วเบื่อ อันนี้เราตัดหน่อไปต้มกระดูกหมูนะครับอร่อยมากเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดหน่อที่ไม่สูงเนี่ยนะครับเนื้อมันจะตันนี่ดูจากนี้นะครับเนื้อตันถ้าสูงไปมันจะเป็นโพรง กำลังออกใหม่ๆเลยโอ้โหหน้าต้มกินหน้าดูเลยนี่เห็นไหมครับกินกันสนุกเลยเนี่ยกินกันทำเลยครับ นี่คือการที่ปลูกชิดๆเนี่ยลำนี่ครับให้มองให้เห็นนะครับว่าแม้จะปลูกชิดนะอันนี้ลุงก็พูดบ่อยๆนะพูดซ้ำอีกทีหนึ่งโตครับ นี่ โตแต่ว่าเราก็ต้องเว้นช่องไฟเพื่อให้ทำงานง่ายดูดินี่อันนี้8 นิ้วแล้วมั้งเนี่ยเหตุผลที่เราปลูกชิดเพราะว่าสมัยก่อนเราเอาไว้ตอนกิ่งนะครับ แต่นี้เราไม่ได้ตอนแล้วก็ปล่อยเลยมันก็ยังโตอยู่นะ แต่ก็ต้อง ต้องไปนะ แต่ถ้าเกิดคนที่เขามีพื้นที่เยอะๆอาจจะ6 คูณ 6ก็ได้นะ แต่ลุงอ่ะกำลังให้เห็นว่าสมัยก่อนเราไม่ได้คิดอย่างนั้นไง วิธีคิดของเราคือปลูกชิดเนี่ยมันลามก็หากันหมดแล้วเนี่ย อย่างนี้สองกอนะครับนี่สองกอนะครับ และอีกกอหนึ่ง นี่หนึ่งกอ นี่หนึ่งกอนู่นหนึ่งกอ นี่หนึ่งกอ นี่หนึ่งกอดูสิมันชิดกันปัจจุบันมันจะลามเข้าหากันแล้วครับ แล้วสมัยก่อนนี่เห็นไหมมีท่อ เอาไว้เขาเรียกว่าทำเป็นที่ตอนกิ่งอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายแล้ว เรามีแหล่งแล้วครับนี่ โอเคนะครับไผ่ยักษ์ระบบชิดก็โตได้ดีวันนี้นะคอนเทนต์นี้นะไผ่ยักษ์ระบบชิดแล้วหน่ออร่อยด้วย อันนี้10 ปีบวกๆนะครับ คือบวกๆคือไม่เกิน12 ปีแล้วประมาณนั้นนะ ขอบพระคุณนะครับ ยุงเยอะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ